ผมเชียร์อยู่เสมอนะครับหนังไทยในแอป นอฟอเพราะว่า สองสาม เรื่องหลังนี่คือบอกได้เลยไอ้เรื่องนี้มันเกือบจะดีแล้วมันอีกนิดเดียวจริงๆหนังมันเป็นยังไงกันแน่นะครับมันเหมาะกับใครแล้วตรงไหนที่มันดีตรงไหนที่มันติดเนี่ยมา เรื่องราวของโตนะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งรับบทโดยพี่เคนธีรเดชเป็นพนักงานดีเด่นซื่อสัตย์อยู่กับบริษัทมานานแต่ว่าเวลตันอยู่ตรงนี้และโดนเด็กๆแซงไปหมดวันหนึ่งก็ไปโดนบิ้วจากไอ้เพชรนะครับที่เป็นพนักงานธนาคารเดียวกันบอกว่าเฮียเรามาขโมยเงินบัญชีคนตายไร้ญาติดีกว่ามีบัญชีหนึ่งแม่งสามสิบล้านเฮ้ยคุ้นๆเว้ยสักพักพี่เคนก็เริ่มสนใจนะครับเพราะว่าโดนบีบทางการเงินมาจากครอบครัวอยากให้ลูกเข้าโรงเรียนดีๆแล้วก็ไปพบว่าเงินก้อนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะครับก็เลยเป็นบทของน้องเอิญเอิญแล้วก็พี่ฮิวโก้เนี่ยมาร่วมมีความสัมพันธ์กับเหตุการณ์นี้ด้วยก็เหมือนเหมือนกันได้แหละบังเอิญกำกับโดยพี่ต้นนิธิวัฒน์นะครับลูกหม้อคนหนึ่งของ จี ที เอช ผู้กำกับคิดถึงวิทยาอ่ะแล้วหนังมันเหมาะกับใครนะครับเรื่องนี้เนี่ยแอบอธิบายยากมากเพราะว่าครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยแม่งคนละเรื่องกันเลยโดยรวมก่อนละกันนะครับมันเป็นหนัง thriller แอคชั่นอาชญากรรม mood เนี่ยมันไปทางเข้มข้นระทึกใจนะครับติด dark dark หม่นหม่นนิดๆครึ่งแรกเนี่ยจะเน้นไปที่ปมดราม่าก่อนนะครับว่าทำไมคนดีๆอย่างพี่เคนเนี่ยต้องมาเริ่มทำอะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นทั้งความดราม่าแล้วก็ตลกร้ายนะครับเพราะว่าพี่เคนเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานดีซื่อสัตย์จงรักภักดีกับธนาคารเสมอมาพอยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เครื่องมือต่างๆเนี่ยยังไงคนที่หนุ่มกว่าเนี่ยเขาเรียนรู้ไวกว่าคนที่อายุมากกว่าอยู่แล้วนะฮะพี่เคนก็เลยอยู่สถานะที่เป็นแบบพนักงานเตรียมโดนไล่ออกอะซึ่งผมชื่นชมอย่างแรกเลยคือการที่เลือกพี่เคนมานะฮะถึงแกจะเล่นบทตึงๆบ้างนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยยังไงคนทั้งประเทศก็มองว่าแกเป็นคนดีอะและการได้เห็นคนที่ดีคนหนึ่งนะครับค่อยๆบิดตัวเองมาเป็นด้านมืดเนี่ยเพราะว่าโลกมันใจร้ายกับเขาอะ เอออันเนี้ยก็เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งแล้วพวกซีนการขโมยเงินต่างๆเนี่ยผมว่ามันลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นเลยนะมันมีบางจุดนะครับที่ผมแบบเกือบจะเอามือถือมาเล่นละแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เล่นเพราะว่าหนังเนี่ยมันกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มแล้วมันก็เข้มข้นติดหนึบไปสักพักเลยเพราะฉะนั้น mood รวมๆของหนังนะครับมันค่อนข้างไปในทางเครียดนะครับสำหรับคนที่อยากไปเสพความตื่นเต้นความเร้าใจความกดดันอย่างเงี้ยเออเนี่ยเหมาะเรื่องการแสดงเนี่ยผมไม่ติดเลยนะครับดีเกือบทุกคนพี่เคนธีรเดชนี่คือแจ่มเลยนะครับบทแกค่อนข้างซับซ้อนนะฮะแต่แกทำได้ออกมาโอเคเลยบางคนก็จะบอกว่าเหมือนกับวอลเตอร์ไวท์ใน The Breaking Bad นะครับซึ่งจริงๆมันก็คล้ายๆนะพี่เล็กฮิวโก้นี่โอ้โห หลังๆเนี่ยแกเล่นแต่บทสไตล์นี้แล้วแกทำได้ดีทุกเรื่องเลยแค่ผมเห็นแกในซีนเนี่ยผมก็กลัวแล้วว่าแกจะออกจากทีวีมาตบกระบาลผมหน้าใหม่ๆอย่างพวกคนดังอักษรย่อทั้งหลายนะครับคุณ ซี เค ตามมาหลอนกูยังในหนังหรือว่าคุณ ที เจ โยบอยเนี่ยใช้ได้นะครับทุกคนคือเอาความเป็นตัวเองเนี่ยแล้วมาใส่ความเป็นภาพยนตร์เข้าไปคุณภาพงานสร้างก็ดีนะครับคือมันอีกนิดเดียวจริงๆมันเกือบจะดีทุกอย่างแล้วงานภาพนี่คือสวยมากนะครับเป็นพัทยาที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนคือดูแล้วมันคือเลเวลฮอลลีวูดอ่ะมีการ insert ฉากเก๋ๆเข้าไปนะครับเพื่อเพิ่มมิติให้กับเรื่องงานเสียงงาน sound อะไรก็ดีแล้วหนังมันติดอะไรกันแน่นะครับที่เล่ามาตะกี้เนี่ยมันคือครึ่งแรกของหนังเท่านั้นครึ่งหลังเนี่ยคือหนังคนละม้วนของจริงผมมาเห็นหนังสมัยใหม่เนี่ยทำแบบนี้มาหลายเรื่องแล้วนะครับคือแรกๆเนี่ย set up มาอย่างดีปูทุกอย่างมาอย่างเข้ม แต่สุดท้ายก็เอาไปทิ้งเอาไปขว้างกับอะไรก็ไม่รู้ คือถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยเหมือนการสร้างตึกนะครับ แรก ๆ ก็แบบปูพื้นลงเสาเข็มสร้างมาแล้ว สองสาม ชั้นโครงดีสวยงาม หน้าที่คือสร้างต่อไปให้ถึงชั้น สิบ ตกแต่งให้สวยงามเอาหลังคาดีๆโปะจบลูกค้าชอบ แต่อันนี้เหมือนแบบเอาไอ้สองสามชั้นที่สร้างมาเนี่ยบอกไประเบิดทิ้งให้มันอลังการงานสร้างดีกว่าเพราะลูกค้าอยากได้ความประทับใจเนื้อเรื่องหลังๆเนี่ยขอใช้คำว่าโคตรนัวนะครับพลิกไปพลิกมาเหตุผลคือไม่ต้องมีแล้วนะฮะเอามั่วเอามันไว้ก่อน มันไม่ใช่ไม่สนุกนะ มันสนุกแหละนะครับแต่มันอีลุงตุงนางเกินไปหน่อย อันนี้คือจุดที่ผมอยากเล่นมือถือจริงๆแล้วเพราะรู้สึกว่าตั้งใจติดตามไปมันไม่มีประโยชน์อะนะฮะสุดท้ายมันก็แบบยัดอะไรมามั่วซั่วเต็มไปหมด ถ้าเกิดเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับผมว่าใครดูเรื่องนี้ก็ดูออกแหละว่าหนังมันค่อนข้างคล้ายๆกับ The Stone พระแท้คนเก๊จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมว่าใครที่ไม่ชอบ The Stone เนี่ยก็ไม่น่าจะชอบเรื่องนี้ ส่วนใครชอบ The Stone นะอันนี้ยังไม่แน่นะครับผมว่าสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะชอบเรื่องนี้ด้วย โดยสรุปนะครับผมแนะนำแบบนี้ละกันสำหรับใครที่ฟังมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยรับได้นะครับอยากได้ความมันความเสียวความระทึก จบมาเนี่ยสะบดไว้อย่างวะก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าระหว่างทางมันสนุก เรื่องนี้เนี่ยผมแนะนำว่าควรที่จะ ดูเลย เปิดดูเดี๋ยวนี้เพราะว่าหนังมันทำได้ดีนะครับในการส่งมอบอารมณ์ต่างๆที่พูดไปตะกี้นะครับถึงแม้จะทำให้หัวเนี่ยปวดกระบาลเหมือนกันก็ตาม แต่สำหรับใครนะครับที่คาดหวังหนังที่แบบโอ้โห perfect นะครับเนื้อเรื่อง deep deep คมๆ จบมาแล้วแบบประทับใจนอนหลับฝันดีเนี่ยเรื่องนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับผมว่าข้ามไปได้เลย ใครคิดเห็นเหมือนหรือต่างกันยังไงคอมเมนต์คุยกันได้นะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนังตาตรึงด้วยคอนเทนต์ใหม่มาตลอดทุกอาทิตย์ วันนี้สวัสดีครับ